วันนี้มากินข้าวกับแกงขี้เหล็กพี่น้องขาเนาะแกงขี้เหล็กพี่น้องขาเฮ็ดเอาเองเด้อค่ะเด้อแกงแบบธรรมชาติเลยเด้อค่ะพี่น้องขาบ่มีหนัง หมูบ่มีเนื้อสัตว์หรือบ่มีหนังอิหยังใส่จักอย่างนะพี่น้องขาเอาแบบว่าแกงขี้เหล็กล้วนๆเลยเด้อค่ะเด้อเฮ็ดเอาเองค่ะพี่น้องขาขี้เหล็กของตัวเองเด้อค่ะเด้อเก็บจากสวนค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ปิ้งไก่พี่น้องขาปิ้งตับไก่แล้วก็กึ๋นไก่และหัวใจไก่เนาะค่ะเนาะกินกับตำบักหุ่งพี่น้องขาแซ่บๆยามแลงตำบักหุ่งเฮิมเด้อค่ะเด้อกับผักเอ่อ ตะวันพี่น้องขาเนาะถั่วงอกตะวันพี่น้องขาแล้วข้าวเหนียว ตามเคยพี่น้องขามามากินน้ำกันค่ะพี่น้องขากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะเด้อแซ่บๆค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกินอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้องขาเนาะมื้อนี้กินข้าวกับแกงขี้เหล็กเด้อค่ะเด้อแกงขี้เหล็กเฮ็ดเอาเองค่ะพี่น้องขา โอ้ยแกงขี้เหล็กตัวใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อมีแกงขี้เหล็กพี่น้องขาเนาะ อ่ามีปิ้งตับไก่กึ๋นไก่แล้วก็หัวใจไก่พี่น้องขาเนาะแล้วก็ส้มตำพี่น้องขาตำบักหุ่งเฮิมน้ำมะแรงเด้อค่ะเด้อพี่น้องขา มากินนำกันค่ะแซ่บๆเลยเด้อค่ะเด้อกับข้าวเหนียวพี่น้องขาหนึ่งไม่ไหม้เนาะค่ะเนาะ ฮ้อนๆเลยเด้อค่ะเด้อหนึ่งบ่หลายหรอกค่ะพี่น้องค่ะ เนาะย่านกินบ่เบิดค่ะและก็น้ำมะพร้าวพี่น้องขากินน้ำมะพร้าวอ่อนกันเด้อค่ะเด้อ อืม แซ่บๆพี่น้องขามามามากินนำกันเลยค่ะบาดนี้นี่เนาะ โอ้ยจกข้าวกันเด้อพี่น้องขาข้าวหนึ่งไม่ไหม้ฮ้อนๆเลยเด้อค่ะเด้อ โอ้ยฮ้อนฮ้อนมือพี่น้อง มาค่ะมา เสียงพัดลมก็เสียงดังแน่เด้อค่ะเด้อ มันฮ้อนเลยเปิดพัดลมพี่น้อง สดผักขี้เหล็กก่อนเด้อนี่ เสียบๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง แกงใส่ข่าใส่ตะไคร้พี่น้องค่ะเนาะข่าตะไคร้น้ำปลาร้าแล้วก็เครื่องปรุงทั่วไปน้ำปลาพี่น้องค่ะ อืม แซ่บ อืม ข่าตะไคร้กระชาย มันไม่เนื้อสัตว์เด้อพี่น้องบ่ใส่ค่ะเอาแบบเพียวๆเริ่มจากแกงขี้เหล็กเนาะค่ะเนาะ โอ้ยแซ่บ น้ำยานางเด้อพี่น้องค่ะใส่น้ำน้ำยานางขุ่นๆนะมันจะแซ่บเนาะ อืม อืม แซ่บ อืม แซ่บพี่น้อง บ่ขมเด้อค่ะเด้อพอดีพอดี อันนี้ตำหุ่งเฮิมพี่น้อง อืม ต้องงอกผักทานตะวัน เอามากินกับป่น เหลือกแล้วมากินกับส้มตำเลยค่ะพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บมาเด้อค่ะเด้อ แกงขี้เหล็กเพียวๆเลยค่ะ อืม อืม แซ่บ มื้อนี้ไปบุญกฐินบ้านอ่าวัฒนาเด้อค่ะเด้อ กระทั่งถอดเสื้อพี่น้องค่ะหิวข้าว กินข้าวเลยค่ะ อ่าตำบักหุ่งปลาร้าแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม หัวใจไก่ อืมอืมแซ่บ อืม อืม โอ้ยแซ่บ คือทำยังไงพี่น้อง อืม จกเข่าต่อ โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อนมือฮ้อนมือ อืม เอาคุยตำบักหุ่งต่อ <coughs> เนี่ย อืม อันนี้ขืนไก่ อืม แซ่บแซ่บน้อง ซื้อมาจากวัฒนา หมู่บ้านยังดอกจำซื้อหมู่บ้านไม่ได้ อืม ไปบุญกฐินพี่น้อง เอาซองไปเพิ่น แต่ซองกฐิน ยี่สิบหกซอง มันนี่เพิ่นทอดกฐินเหมือนที่ยิบเก่าก็แล้วไปเพิ่น อืม อืม แซ่บบ่สุดอย่างจะกินอย่างไรดีพี่น้อง อาหารเมืองไทยมีแต่ของแซ่บพี่น้อง มีแต่ของธรรมชาติธรรมชาติเนาะบักหุ่งกับอ่า เพิ่นอ่าแม่ค้าขายส้มตำปิ้งไก่เพิ่นเอาให้พี่น้องมาตำเองบักหุ่งปลูกเองอะของเพิ่นนะ ซื้อเป็นไก่เพิ่น เพิ่นเอามาหุ้งมาให้มาตำมาเอง แซ่บแซ่บ ปิ้งไก่ของเพิ่นก็แซ่บพี่น้อง แต่ผักขี้เหล็กของเจ้าของแกงเลย จนอยู่เฮียนเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง ข้าวต้มบักอย่างหลายนึง เอาแต่แกงสองสามเที่ยวพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง เด้ มันนี่แกงหม้อนึง น้ำยาแกงจะมาแกงมาอีก อืม ตับไก่แบบนี้นะ ตับไก่กับตำหุ่งเข้ากันเนาะ อืม แซ่บ ไม่ต้องเอาอ่อนหลายเด้อพี่น้องค่ะ <coughs> เอาแข็งๆน้ำแนมยังได้หย่ำมาน้ำยังแซ่บ ผักขี้เหล็กกัน เอาอ่อนหลายไม่ได้หย่ำมันบ่แซ่บ อืม ยกเข่าจ้อยอยู่พี่น้อง บันที่สามแล้ว อืม ห่อนอืม มามา อืมแซ่บขมพอดีพอดีพี่น้อง ปลาแดกเขาแซ่บ อืม อืม กินไก่กับตำหุ่งเข้ากันมัดเลยพี่น้อง อืม อืม โอ้ยแซ่บพี่น้อง อย่างเงี้ยเสียงธรณีกันแสงพี่น้องค่ะมีคนเสียชีวิตด้วยค่ะเด้อ เปิดน้ำแรงนะพี่น้องค่ะมันก็เริ่มเปิดแล้ว มีคนเสียชีวิต ก็เลยเสียฟ้าปิดคลิปก่อนพี่น้องค่ะมันเสียงเขา <laughs> โทรศัพท์ เริ่มเปิดแล้วมันคำ เสียงธรณีกันแสงมันที่เขาโทรศัพท์พี่น้องค่ะเขาเขาคลิป เดี๋ยวฝากปิดคลิปก่อนนะคะเนาะกินยาค้ำก่อนได้ปิดคลิปพี่น้อง ร้านตีว่าแซ่บผักขี้เหล็กพี่น้องค่ะต้มเฮ็ดเอาเอง อืม อืมอืม คำติดตามนะคะเด้อปิดคลิปแล้วค่ะ